เขาจอดรถเขาก็จะมีวันหลายปีก่อนนะ ผมเคย
ตอบแชทบ่อยแน่ หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลาย เน็ตหมดหรือบ่สบาย แบตเสื่อมหรือไวไฟมีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจั่งณเดชน์ ปฏิเสธอ้าย
แบบนี้เลย เอาแบบนี้เลยนะ
ก่อนการเดินทาง กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับ
ฮัลโหล
ครับ
ไอ้พี่เฟซของ FPT ไม่รู้ว่า
เขาบอกว่าเขาแนบนำใบส่งของแม่ ผมก็บ่ได้ถือใบส่งของ ก็บ่เลยบ่ฮู้คือกัน พี่เบิ่งในใบส่งของที่เขาเซ็นกลับนะ เขาบอกว่าเขาแนบที่อยู่ไว้อยู่หั่น พี่ลอง
เป็นของครับ
เออพี่ลองเปิดเบิ้งเพราะว่าอันบักขั้นแรกอะ
จะไปเสียภาษีแล้ว
เออใบน่ะอ่ะเขาเฮ็ดเป็นใบเสียภาษีป่ะ
ว่าเราไม่เป็นตัวสติ๊กเกอร์
เออนั่นแหละยื่นตัวนั้นให้เขาแหละเขามีที่อยู่มันอยู่ในกระหัวกระดาษอยู่แม่นบ่
แมนออกสติ๊กเกอร์
นั่นแหละออกตามเขาแหละ เขาลั่นบ่
เราเห็นมันมีใบเสียภาษีไอ้น้ำย่อย
นั่นละยื่นให้เขาเลยมันมีอันที่อยู่อยู่ทั้งหัวกระดาษแล้วเขาก็ออกตามนั้น
ออกแต่ใบที่ตัวหน้าเส้นมาแม่นนะ
อ่าใบโรงงานเส้นมาเขาบอกว่ามีที่อยู่อยู่ในหันแหละอันนี้ผมบอกตามเขาที่เขาบอกผมก็ไปเห็นภาพเพื่อน
เพราะว่ามันมี สอง อย่าง ในใบเสียไอ้ เรื่องไอ้ หักภาษีนี่นะ
อ๋อใบหักภาษีมันที่อยู่หนึ่งอันในกระดาษนั่นอีกที่อยู่หนึ่งบ่
แม่น
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวถามก่อน ที่จ่ายตัวนั้นน่ะมันจะเป็นอีกที่อยู่หนึ่งเอาที่อยู่ไหน
อ้าวแล้วไอ้คันแรกมันออกแบบไหนมาล่ะ
คันแรกมันไม่ได้บอกอะดิมันไปมันเสร็จไปแล้ว
แล้ว โอ้ยให้มันถ่ายคันแรกมาให้ดูหน่อยได้ไอ้คันให้คันแรกมันถ่ายมาให้ดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ได้
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly
ภาษีเด้มันก็ออกตาม ต่อกันด้วย EP 2 เลยนะครับ ตอนนี้บรรจุเสร็จแล้วอยู่ที่สุขสวัสดิ์84 หรือซอยคู่สร้างนะครับกำลังเดินทางออกจากซอยคู่สร้างเรามาดูความยากง่ายนะเข้าได้แต่ออกง่ายนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆรับชม Let's go เดินทางออกกันเลยวันเนี้ย3 โมงบ่าย 3นะรถยังแบบ เยอะๆอยู่ <laughs> ต้องกดแต่ ส่งสัญญาณให้เขาก่อนนะครับ ฮัลโหลครับ ครับ ไม่มีใบหักอันแรกใบหักอยู่ที่โรงงาน
Hypnotized. What's up is down, what's left is
ไม่ต้องใช่ไหม
Chasing stars and holding you.
โรงงาน
I can't see the end, but we'll see it through.
ครับ ครับ ใบหักมันจะเป็น SCG มั้งในที่อยู่ในนั้น ครับครับ
Dangerous times don't fly too high. Should keep them out in sight.
ก็วุ่นวายกับโทรศัพท์เนี่ยแหละเนาะ ย่ามสิออกนะ หัวจะปวด เราจะเดินทางออกสุขสวัสดิ์นะครับ วันนี้คืนตู้ท่าเรือคลองเตยให้คืนหลังนี่คืน ไม่น่า ไอ้ฮัลโหลพี่ ไอ้ใบหักบ่ต้องยื่นเด้อคันแรกบ่ได้ยื่นบ่ต้องเฮ็ด เอากลับมาเลย ใบหักบ่ต้องเฮ็ด ใบหักไม่ต้องยื่นคันแรกบ่ได้ยื่น
ไปภาษีนะ
แมน
ยื่นบ่
บ่ต้องบ่ต้อง
ต้องมันบ่
ครับ ไอ้โค้งนี้อีกโค้งหนึ่งมันจะยังไม่ อันน่ากลัวสักเท่าไหร่นู่น จะเป็นโค้งสุดท้ายปากซอยอ่ะตรงนั้นอ่ะมันจะ ติดเหมือนว่าเราระวังสายไฟระวังโค้งแล้วติดมุมตึกอีกนะครับ โอ้ยยามจะถ่ายคลิปแม่ อุ้ยไอ้บันไลแล้ว อย่างงี้ก็เลี้ยวไม่ได้ดิ บันไลแล้วกู ปกติจะเลี้ยวไปนี่เลี้ยวไม่ได้รถจอด งามไส้แล้วเนี่ย มีรถจอดตรงหัวเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้ออกปากซอยมันกะเหมือนเดิมอะ บันไลแล้ว นี่ก็เดินทางมาจนจะเกือบออกปากซอยแล้วนะครับ สายไฟแบบว่ามันต่ำมากเลยนะ ร่องรอย เนี่ยมันโดนด้วยมันโดนเสาธง เราจะเลี้ยวขวาออกไอ้ตรงที่รถกระบะสีดำจอดเมื่อกี้นะมันไม่ได้ เนี่ยจุดนี้อันตรายสุดๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย โยกซ้ายแล้วก็ต้องโยกขวา มีมุมตึกด้วย กระจกกลมก็ไม่มีดูนะน่ะ เห็นไหม นี่ตรงนี้มันจะมีมุม นี่มุมตึกตรงนี้อันตราย
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ตัวนี้คือวันเวย์แล้วนะ ตามจริงจะไม่มีรถสวนเข้ามานะครับ นี่ก็อีกโค้งหนึ่งแหละ ที่อันตราย แล้วก็มีน่ะนะชายหลังคาด้วย ถ้าเลี้ยวได้ต้องชิดซ้ายเยอะๆ หมดโค้งแล้วนะ ถือว่าเราออกโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ เหลือแค่จะ โค้งสุดท้ายก็ออกปากซอย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมารับตู้ CMC อะไรวะ CMA นะมาบรรจุที่สุขสวัสดิ์ 84 กับหน้างานแคบๆแคบๆแบบนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าใครเจอคลิปสั้นก็เข้าไปดูคลิปยาวได้เต็มๆที่ช่องทาง YouTube สุริยาพาบรรทุกนะครับ แน่นแน่นแน่น ผมพูดถึงไหนแล้วไม่รู้ เจอแกตะโกนเมื่อกี้ผมก็หลงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็รับตู้ CMA นะครับ สองแถวช้าขอไปก่อนแล้วกัน รับตู้ CMA มาบรรจุที่สุขสวัสดิ์84 นะครับ มาบรรจุที่สุขสวัสดิ์84 แล้วก็ เข้าทางซอย ปากซอยสุขสวัสดิ์84 หรือซอยคูสร้างนะครับ แล้วก็ออกก็ออกทางสุขสวัสดิ์84 ซอยคูสร้าง นะครับ แล้วก็เดินทางกลับตอนแรกว่าจะถ่ายให้จบไปคืนตู้ก็น่าจะยังไม่ได้คืนดอก ก็เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครสนใจ น้ำยาขัดยางก็ทักด้วย มีน้ำยาขัดยางตราเทวดาของสุริยาพาบรรทุกขายแล้ว เจอกันคลิปหน้า สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I